พอแล้วมั้ง
ลงไป
โอ้ย พื้นดีมีคุณภาพ อ๋อนี่ไงกำลังส่งพอดีเลย เขาเตรียมเราก็ต้องเตรียม
ไม่ต้องแกะขึ้นไป
พอแล้วมั้ง เอาแล้วเรียบร้อยครับ <laughs>
โดนโดนไม้ทับ
เฟดปลั๊กสู้ชีวิต
ไป ขนไม้
เฟดปลั๊กสู้ชีวิต เดี๋ยวค่อยไปทำใหม่ อู้ อ้าวใครกดอ่ะ ใครกดอ่ะหรือว่าระบบมันสั่งเอง
บลูทูธบลูทูธ
อ๋อกดบลูทูธ นี่ไง
ที่มือไง
<laughs> แกกดก็รู้แล้ว แกกดก็รู้ บินบินบิน อ๋อ อ๋อ ลูกค้าแกบอกว่า ให้ขน ให้ไปหาช่องรับของนะครับ เขาจะสั่งการให้ไปเอ่อ
มันท่านชิดพี่ติดฟอยล์หรือเปล่าครับ ติดครับ แผ่นละเก้าร้อยกว่า
เดี๋ยวดูขึ้นเป็นรูเหล็กก่อน โอ้ นี่ไง
ไอ้นี่มันสามนิ้วไม่ใช่เหรอ
ดูแค่ถูไม่เปื้อนมือเลย
ไอ้นี่มันสามนิ้วไม่ใช่เหรอทำไมมันใหญ่จังอะ
ไม่ มันก็ประมาณนี้แหละสามนิ้ว
ไม่สี่นิ้วเนี่ยมันใหญ่
อันนี้มันสี่เหรอ
ใช่ไอ้นี่สองนิ้ว
นี่สอง
ไอ้นี่มันเห็นไหมไอ้นี่สี่มันไม่ใช่สามเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราถามเขาบินมัน
สี่
มันออกบินให้สี่นิ้วเหรอ
เข้ามาให้ผิดเปล่า
ไม่รู้ต้องดูบิน
อ๋อ ช่องรับของ อ๋อ แคชเชียร์ในห้องเขาจะเอ่อ เขาจะบอกเราครับว่าให้เราไปรับของอยู่ที่ช่องไหน เนี่ยเขาจะมีหมายเลข ให้บอกอยู่ครับ อย่างเช่น เชิญรับของช่องหนึ่งนะ เชิญรับของช่องสอง นี่ครับประมาณนี้เลย เห็นไหม ถ้าเขาให้ไปรับช่องที่ช่องสี่นี่ไงเขาเตรียมไว้แล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเอ่อ พวกเหล็ก พวก ไม้ฝา พวกไม้นะครับ พวกปูนอะไรเงี้ย รถเข็นก็มี นู่น เห็นไหม เห็น เห็นก็รู้ว่า เครนกำลังทำงาน
เวลาฝนตกเป็นอ่างปลา
นี่ครับเหล็ก น่าจะสั่งผิดมั้ง อ๋อเมทัลชีตกำลังวางลง อู้ เหล็กอะไรเนี่ย เหล็กข้ออ้อยมั้งครับ นี่ไง เหล็กข้ออ้อย ข้อมันไม่มีเหรอ เหล็กข้อมันไม่มีเหรอ นี่ นี่มีเหล็กตามที่สั่งครับ หรือไม่ก็เราก็สั่งใน ข้างในก็ได้ โน่นเขากำลังสั่งแล้ว คือเราไม่ให้ปลาเข้าไปครับ เราแค่อยู่ตรงนี้ก็พอ ก็คือเสี่ยงไว้ก่อนครับ เพราะว่าเราไม่ให้เข้าไป ก็คือว่า กลัวจะบาดเจ็บ เหล็กนี้ไม่ต้องทาสีครับ เพราะว่าไม่ใช่เหล็กสีดำ
ใช่ถ้าร้อยอ่ะใช่
อ๋อ นี่ไงเบทัลชีต
แล้วผมต้องทำไงเนี่ย
ไม่หมายถึงว่ามันตรงดูความที่พี่สั่ง
ไม่ไม่ไม่มันมันใหญ่กว่า
นี่ครับ โอ้ นี่เห็นไหม
ที่ที่ผมชี้อ่ะมันมันมีเหล็กอยู่
มันมี ฟอยล์ด้วย มีฟอยล์กัน กัน กันรอยครับ ฟอยล์ติดไว้กันรอย
ที่ผมชี้มันไม่ได้มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ครับมันแค่สามนิ้วเอง
อันนี้เขาจัดตามบิลเฉยๆพี่ต้องไปดูกับตรงข้างในผมชี้ว่า อันเนี้ยอันเนี้ย
โอ้ ตรงนี้ก็เป็นแทงน้ำครับ เดี๋ยวเราไปดูทางนั้นดีกว่า ข้างนอกมีอะไร อ๋อ ข้างนอกไม่มีอะไรครับ เป็นปูน ปูนแท่งหนา นู่น นี่ เป็นเหล็กแท่งปูนเลย อ๋อ อันนี้เป็น แทงน้ำครับ ถังเก็บน้ำสะอาด มาตรฐานมอกซะด้วย นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ พวกอิฐ พวกอิฐบล็อกครับ แล้วก็พวกอิฐแดงด้วย นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เอาแล้วเครนนี่ใครเป็นคนกดอ่ะ หรือว่ามันสั่งเอง อ๋อ อ๋อ รีโมทอยู่ที่มือคน มันจะสั่งการเองได้ ใช่ป่ะครับ อ๋อ ถ้าไม่มีใครกดมันก็ไม่ไม่ทำงาน <laughs> อ๋อ มันยกขึ้นได้นี่หว่า ยกขึ้นได้ อ้าว เหล็กนี่ใครสั่งเนี่ย เอาเหล็กนี่ใครสั่ง อ๋อคันนี้สั่ง ไม่ใช่เรานะครับ เราไม่ได้สร้างบ้าน <laughs> ยาวเลยครับ ยาวเลย อ๋อเหล็กนี่เราไม่ได้สั่งครับ เขาสั่ง <laughs> เราไม่ได้สั่งครับ เพราะว่าเรา สั่งแค่
เอาไปเดี๋ยวเผื่อไม่ได้ใช้ครับพี่
เหล็กกับเมทัลชีท หายแล้วโอ้ มาไหม
เหยียบเหยียบได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ โอ้โห โอ้ อันนี้โอ้โอ้โอ้
แล้วพี่จะรัดยังไงครับ
รัดตรงไหน รัดกับนี่ได้อยู่มั้ง ต้องมัดให้มันแน่นๆนะ ผมกลัวว่าจะบุบแน่ๆ โอ้ฝั่งนู้นเอาอะไรลงอ่ะ โอ้ อันนี้ลงปูนใช่ไหมเนี่ย สร้างบ้านเหรอครับ อ๋อซื้อปูนไปสร้างบ้าน อ๋อ ปูนอะไรเนี่ยซีเมนต์ มองดูปูนก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ซีเมนต์ โอ้โห อือหือ แบกให้เต็มที่ ทุกภารกิจ <laughs> แค่นี้เองเหรอ นึกว่านึกว่าใส่หมด อ๋อแค่สามอันเองนึกว่าใส่หมด ดูครับ เขาหนักกว่าเรา แล้วไม่รู้ว่าไปไหวหรือเปล่าเพราะมันเหล็กมันก็หนักด้วยไงแล้วก็หลังคาไม่ทันชีทด้วย โอเคครับก็ก็ตอนนี้ก็บรรทุกเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้จะไปได้ป่ะ โอ้โห มาถึงหัวรถเลย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง จะโดนไหมเนี่ย
ติดเปล่า
โอ้ยไม่โดนไม่โดน พ้นอยู่
ห่าง ห่างเยอะ
ห่างเยอะ
รถตู้คอนเทนเนอร์ยิ่งสูงกว่านี้มันยังไปได้
โอ้ยไม่เห็นหรอกมั้ง นู่น ยาวไปถึงท้ายเลย ดูครับ ยาวแค่ไหน น่าจะเปิดใหม่มั้งครับ สาขาใหม่ สร้างเสร็จใหม่หมาดๆ
ไทยวัดดุ
ถ้าสูงวันเนี้ย ถ้าสูงวันเนี้ยยังไงก็ยังไงก็เกี่ยวโดน เพราะเพราะงั้นต้องหาอะไรมา แงะขึ้น เกี่ยวขึ้น เพราะถ้า เพราะถ้ายิ่งฝืนเกี่ยวเข้าไปมันยังไงมันก็ ทำให้เสาไฟล้ม เจอประจำบ่อยอะข่าวออก รถรถสิบล้อเกี่ยวนั่นน่ะ เกี่ยวสายอะ เสาไฟล้มบ่อยอะทำให้คนอื่นเออ แต่ไม่รู้ว่า คนจะรอดหรือจะไม่รอดหรือเปล่าไม่รู้ โอเค เดี๋ยวก็ขออนุญาตเอาเหล็กลงก่อนนะ แล้วก็มาตามกันต่อ